สวัสดีครับ ผมกิต เค อาร์ ซี ครับ วันนี้เราอยู่กันที่เขาสมิงตราดนะครับ กันที่สวนของพี่จิตรนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเรามาส่งนี่ครับ DJI AGRAS T10 นะครับ โดรนเกษตรขนาด สิบ ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาตัว T10 เนี่ยมาพ่นสวนทุเรียนกันนะครับ พร้อมกับระบบ RTK นะครับ นี่เสา ดี อาร์ ที เค ทู Mobile Station นะครับแล้วก็เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ สี่ ก้อน รวมถึงตัวนี้ด้วยครับ Phantom สี่ Pro RTK นะครับสำหรับทำแผนที่ สาม มิติ แล้วก็ออกแบบการบินให้ตัว DJI AGRAS T10 เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำงานกันครับ หลังจากที่เราได้ set up คอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรม DJI Terra นะครับ เชื่อมต่อกับตัว Phantom สี่ RTK แล้วก็เสา RTK เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้องทำการวางเป้านะครับ Ground Control Point นะครับ เพื่อที่ในอนาคตนะครับ เราสามารถที่จะทำ Calibration Point ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ไป ปัก ground control point ที่จำเป็นสำหรับแปลงทั้งหมดนี้ประมาณร้อยไร่แล้วนะครับ เราก็จะนำ Phantom สี่ Pro RTK เนี่ยบินเพื่อที่จะทำแผนที่นะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องเปิดเสา RTK ก่อนครับ ครับ แล้วเราก็จะเอาตัว Phantom สี่ RTK นะครับ ไปวางที่ Ground Control Point อันที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการบินสแกนพื้นที่ครับ สี่ RTK นะครับ เชื่อมโยงกับตัวเสา RTK เนี่ยเราจะได้ความแม่นยำระดับเซนติเมตรนะครับ ซึ่งจุดขึ้นของเราตรงเนี้ยนะครับ เราจะปล่อยเขาขึ้นไป แล้วเวลาเขา return home กลับมาเนี่ยมาลงจอดเนี่ยจะมีความผิดเพี้ยนนะครับ น้อยมากเลยครับ Terra เนี่ยภาษาอังกฤษมันแปลว่าเหมือน terrain อะในการทำเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับแปลนพื้นดิน พื้นภูเขาพื้นราบ หรือเกี่ยวอะไรกับโครงสร้างครับเป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาพิเศษสำหรับการทำแผนที่โดยเฉพาะนะครับเราจะต้องสร้างขอบเขตให้เขาบินถ่ายครับว่า ขอบเขตของบ้านพี่เนี่ยมันคือตรงไหนถึงตรงไหนบ้าง อันนี้คือแผนที่ที่ตัวลำรับรู้ แต่ว่าแผนที่ที่ทำงานจริงๆเนี่ยก็คือบนจอนี้เขาจะถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะครับถ่ายภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวพอถ่ายภาพเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเอามาสร้างเป็นเป็นภาพใหญ่แล้วก็เป็นภาพสามมิติครับเพราะว่าการถ่ายภาพหลายๆภาพแล้วเอามาซ้อนๆกันเนี่ยมันจะสามารถคำนวณได้ว่าสิ่งที่มันมีอยู่บนภาพแรกกับภาพข้างๆเนี่ยจุดไหนที่มันมาซ้อนกันเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำความสูงกันเท่าไหร่เขาจะมาคำนวณเป็นความสูงแบบสามมิติครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ภาพสามมิติของพื้นที่เลย เขาบอกตอนนี้เขาได้แล้วยี่สิบรูปยี่สิบเอ็ดรูปเห็นไหมครับเวลาที่ใช้ในการบินทั้งหมดเนี่ยคือสองนาทีความเร็วในการบินหกเมตรต่อวินาทีเราจะได้ความละเอียดในการถ่ายภาพที่ สามจุดห้า เซนติเมตรต่อต่อพิกเซลคือต่อภาพเล็กๆครับตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมเปิดนี้ให้ดู มาครับ
Return to home, R T H.
แกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะแล้วเมื่อกี้เราได้แผนการบินที่เราต้องการแล้วผมได้อัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ของ DJI ไว้ส่วนการใช้งานนะครับก็เราจะดาวน์โหลดลงมาจากคลาวด์ของ DJI อ่าก็ให้เชื่อมอินเทอร์เน็ตให้กับตัวรีโมทนะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อไปคลาวด์แล้วเราก็กดรูปกระดาษนะครับเพราะว่ารูปกระดาษเนี่ยมันคือแฟ้มงานของเราครับ พอเราเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้มันขึ้นว่าไม่มีแปลงสำหรับใช้งานในตอนนี้นะครับเพราะว่าแปลงที่เราได้ออกแบบเนี่ยมันอยู่บนคลาวด์ของ DJI เพราะฉะนั้นเราจะกดลูกศรดาวน์โหลดเพื่อที่จะดาวน์โหลดลงมาจากคลาวด์ รีโมทก็จะลิงก์เข้าไปที่คลาวด์เพื่อที่จะตรวจสอบว่าโปรแกรมการบินอะไรที่เราได้ออกแบบไว้หรือเปล่านะครับจะมีอยู่สองโปรแกรมนะครับก็คือบ้านสีบัวทองที่ปลูกไปแล้วสามปีโดยบินสูงจากยอดเนี่ยสองเมตรกับบ้านสีบัวทองที่ปลูกไปแล้วสามปีบินสูงจากยอดสี่เมตรผมก็ติ๊กสองอันหรือไม่ก็กดเลือกทั้งหมดด้านบนนะครับแล้วก็กดยืนยันในการดาวน์โหลดลงมา นะครับเขาก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับลงมาจากคลาวด์ใช้เวลานิดหน่อยครับเรียบร้อย ตอนนี้บนหน้าจอของเรานะครับก็จะมีบ้านสีบัวทองนี้นี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ว่าอยู่บนคลาวด์แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตรงเนี้ยที่เป็นการบินแบบเป็น plan ครับเนี่ยครับนะครับเป็นการบินแบบเป็น plan แบบ custom ที่เราออกแบบเองนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมี location ของของแปลงด้วยว่าอยู่เขาสมิงตราดประเทศไทยมีอีกวิธีหนึ่งครับวิธีดูง่ายๆก็คือเราเข้าดำเนินการปฏิบัติการนะครับแล้วเรามาเลือกกระดาษตรงนี้ครับ เราจะสามารถเลือกแล้วมันจะโชว์บนแผนที่ได้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับเขาจะโชว์บนแผนที่ว่านี่คือแปลงที่เราเลือกและแผนการบินที่ที่มันจะทำงานครับ ครับส่วนขั้นตอนการทำงานเดี๋ยวเราไปดูที่หน้างานกันอีกทีว่าจะต้องวางตัวลำไว้ยังไงและทำยังไงต่อ โอเคครับตอนนี้เราอยู่หน้างานนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ออกแบบแผนการบินอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาสู่หน้างานที่แปลงแรกที่เป็นต้นทุเรียนอายุประมาณสามปีสูงก็ถ้าสูงจากพื้นที่เรายืนอยู่เนี่ย น่าจะมาสัก สี่ห้า เมตรนะ สี่ห้า เมตรได้อยู่แล้วมีต้นเตี้ยต้นสูงมีต้นใหม่ต้นเล็กต้นใหญ่ซึ่งโปรแกรมเราทำไว้เรียบร้อยแล้วอย่างแรกที่เรามาถึงก็คือเราต้องมาตั้งเสา อาร์ ที เค ก่อนเสา อาร์ ที เค ที่ที่บอกไปก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับตรึงพิกัดให้เกิดความแม่นยำนะครับเราจะตั้งตรงไหนก็ได้แต่ควรคำนึงถึงหนึ่งครับ มองเห็นท้องฟ้าให้ได้เยอะที่สุดวันนี้มันไม่มีไม่มีละอองยานะก็ประมาณตรงนี้ก็ได้เริ่มต้นจากตั้งขาให้ลูกลอยเนี่ย มันอยู่ตรงกลางอาจจะหดตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนึงหรือหรือยืดออกไปเห็นไหมครับเนี่ยยืดออกไปมันก็จะพอดีนะพอพอดีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดมานิดนึง ให้เขาจิกลงไปที่พื้นนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับเสาคาร์บอนเนี่ยเราก็ดันลงไปถึงพื้นเลยอ่าต่อไปเราก็เอาตัวนี้มาเสียบ วางไปเฉยนะครับแล้วก็หมุน ปึ๊บแล้วก็รัดนิดนึง เรามาดูที่ลูกลอยนี้ต่อนะครับอ่าถ้าจะให้ดีก็คือหันหันไฟตรงเนี้ยเข้าหาเราแล้วก็ดูที่ลูกลอยตรงเนี้ยนะครับว่าตรงกลางนะครับเราก็บิดเนี่ยยกขึ้นนิดนึงแล้วก็บิดดูซิว่าทำไงให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดเราก็จะพยายามมองตรงนี้มันจะเป็นสถานะของตัว อาร์ ที เค ต่อไปครับเราจะมาเปิดเราจะเปิดเสา อาร์ ที เค ก่อนเปิดเสา อาร์ ที เค โดยการกดปุ่ม power ตรงกลางค้างไว้จนกว่าได้ยินเสียงพัดลมนะครับเดี๋ยวกดค้างไว้นะ แล้วก็ปล่อย
อืมพัดลม
ปล่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรารอสถานะก็จะมีสถานะเรื่องของการลิงก์กับตัวลำนะครับสถานะเรื่องของการรับสัญญาณ อาร์ ที เค แล้วก็อันนี้เป็นสถานะโหมดครับตอนนี้เราอยู่โหมดห้าโหมดห้าคือโหมดที่ใช้ในการทำงานกับตัวโดรนเกษตรนะครับเราก็รอตรงนี้นี่คือจำนวนของดาวเทียมยังไม่ยังไม่พอกระพริบเป็นสีแดงเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเป็นเหลืองแล้วสักพักหนึ่งก็จะกระพริบเป็นเขียวถ้ากระพริบเป็นเขียวก็คือสัญญาณมาเต็มแล้วแต่ไม่เป็นไรระหว่างนี้เดี๋ยวเรามา set up ตัวตัวโดรนเกษตรกันนะครับกดแล้วปล่อยครับอ่า
เปิดใช้งานการสเปรย์
เขาจะเข้าขึ้นไปที่เจ็ดเมตร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วันที่สองนะครับของการส่งมอบโดรนเกษตร DJI T สิบ พ่นสวนทุเรียนที่จังหวัดตราดนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราก็ได้ใช้เวลาทั้งวันนะครับในการบินโดรน Phantom สี่ RTK ถ่ายแผนที่นะครับพื้นที่ทั้งหมดเลยประมาณร้อยกว่าไร่นะครับกับต้นทุเรียนนะครับทั้งหมด สองพันห้าร้อย ต้นโดยประมาณนะครับวันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วโปรแกรมก็ได้มาอยู่ในตัวรีโมททั้งหมดแล้วนะครับวันที่สองก็จะเป็นวันที่เราจะทำการทดสอบการบินโปรแกรมที่เราได้ทำนะครับว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ
พี่ชื่อจิตรฮะสวนอยู่เขาสมิง ตราดฮะ
พี่ชื่อพี่หน่องค่ะ สวนอยู่ที่เขาสมิง
ทำธุรกิจแอดไว้แล้วก็มาทำสวนผลไม้ ครับที่สนใจตัว T สิบ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องแรงงานคนพ่นยา สวนทุเรียนเราอ่ะต้องพ่นยาทุกสิบวันนี่คนงานอ่ะพ่นยาบ่อยๆเข้ามันก็ท้อ เราก็เลยหาตัวช่วย ตัวช่วยที่คิดว่าสบายที่สุดที่เราไม่ต้องถูกสารเคมีก็น่าจะเป็นโดรนฮะก็เลยสั่งโดรนหลังจากที่ทดลองแล้วโดรนบินเหนือต้นทุเรียนแล้วอะรู้สึกว่ามันโอเคอะมันแทนแทนคนฉีดได้เลยแล้วเราสามารถฉีดพ่นได้ได้บ่อยตามที่เราต้องการปกติเราจะฉีดทุกสิบวันเนี่ยเราอยากจะฉีดทุกเจ็ดวันเราก็ยังทำได้เลยเพราะเรา มันไม่ได้มีความยุ่งยากให้เราเลยฮะมันง่ายมากครับ
พี่รู้สึกว่าพี่เห็น T สิบทำงานแล้วพี่ชอบ เพราะว่าพี่อะสามารถฉีดยาคนเดียวได้ ปกติแล้วเนี่ยเวลาฉีดยาที่สวนน่ะเราจะใช้คนงานถึงสามคน ขับรถไถคนนึงแล้วก็ฉีดสองคน แต่พอพี่มี T สิบเนี่ยพี่แค่ผสมยาใส่ถังไว้ แล้วก็มานั่งรอ T สิบทำงานโดยที่ถือตัวนี้ไว้ แล้วก็เติมน้ำยาปล่อยให้มันไปทำงาน แล้วพี่ก็นั่งรอกลับมันมา
อืม
เติมน้ำยาเปลี่ยนแบต ระหว่างที่พี่รอพี่ก็นั่งทำงานไปได้ด้วย เพราะว่าพี่ต้องดูแลร้านหลายร้าน
อืม
พี่มีแอดไว้
อืม
พี่มีร้านกล้องวงจรปิด พี่สามารถที่จะทำงานได้ตลอดเวลาในขณะที่พี่ฉีดยาที่สวนได้
อืม
พี่คิดว่ามันมันโอเคมากสำหรับพี่ค่ะ
อืม อาร์ ที เค ถ้าคู่กับโดรนอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันทำให้กำหนดจุดผู้ฉีดพ่นแล้วความสูงความต่ำได้ตามที่ต้องการเลยฮะมันจะเลือกได้เลยว่าต้นอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนโดรนจะบินไปตามตามตำแหน่งที่มีต้นอยู่เลยฮะสะดวกมากฮะมันจะตรงผลพลอยได้ที่จากมี อาร์ ที เค คือผมคิดว่าคือมันประหยัดประหยัดประหยัดยาฆ่าแมลงเพราะว่ามันมันพ่นตรงจุดที่ในแผนที่กำหนดเลยมันไม่ได้พ่นปูพรมทั้งพื้นที่ฮะถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวดูยินดีครับฮะชาวสวนเราก็ปัญหาคือเรื่องพ่นยาถ้าตัดปัญหาเรื่องพ่นยาไปสักอย่างนึงก็เหลือเรื่องดูแลอย่างอื่นมันก็ง่ายขึ้นนะครับฮะถ้าใครสนใจมามามาดูที่สวนได้เลยจะทดลองบินให้ดูได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์นะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สาม ห้า หนึ่ง สอง หกครับ